เบื้องหลังความสวยของนางไอนะคะ
ให้มัน ให้มันลงสิ่ง
น้องไอ วันนี้รับบทเป็นนางไอ
คุณเจ้ากินของง่ายไป
กินแล้วแต่ว่าคนสวยก็กินแล้ว
ช่างแต่งหน้าคนสวย
นี่อย่างมันยังโมงก็กินข้าวสวยแล้ว
น้องอะไรนะลืมชื่อกันแล้ว
7 โมงครึ่ง
น้องบัวแบ้ค่ะ
น้องบัวแบ้
เมื่อคืนนี้มีคนหลงบ้านว่ะ
เออ
ว่าสิขับรถน้ำ
ไปหอดใจล่ะ
แล้วคุณก็สิไปหอดจุดหมายคุณพุ่นแล้วเนาะ
น้องบัวแบ้ว่าซ่าน ความสวยความงาม
แต่งหน้ามารวย
ไม่บ่ธรรมดาเด้
มันผ่าน
บ้านหลังนี้รวยเบิด
บางไว้มันผ่านน้ำผ่านหมู ทำเยอะเปล่าเดี๋ยวเห็นแน่นอนนั่นข้อเดียว
เดี๋ยวนั่งรอก่อน เอามาแฟน
แป๊บเดียว บนบน
มาแฟน
บน ตำบักฮวงนะบนยายฝานแล้ว ตำบักฮวงยายฝานไปหันไปให้ผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยนะเนี่ย
เอา
โอ้ยน้ำปัก
ฟังนี้นะคะ อาจารย์ผู้กับน้องพึ่งกำลังกินข้าวอยู่
ตำบักฮวง
โอ้ท่านางกินข้าวไหม
แต่เมียหมูหนวก
แล้วยางขนมก้นบาทหลวงปู่ท่านางกินข้าวไหม
เปลี่ยนปัก
<laughs>
หวานอยู่เดียว
โอ้ยขอกินกล้วยก่อนเนาะ
อยู่บ้านศรีวิไลของเฮานี่บ่มีเสามีหมองค่ะ มีแต่กิจกรรมมื้อใดก็มื้อนั้นแต่ว่าถ่ายยามใดมีแต่กินมันเป็นจั่งใด
โอ้ยขันนั้น
ว่าสิโทรหาน้องเจี๊ยบมาเด้อมาเอาไอ้
ลองเบิ่งว่าไปบ่อ้วน
ฮะ
ฟาดเข่า
<laughs>
ฟาดเข่าได้สองศอกสามศอกกิน
โอ้นอนตื่นเลยี่
เน ยฟังทางนี้กะ
นอนเป
ยายายา
น้องปรารถนานะคะ
อย่ามาได้รัดแห้งนะตดออก
น้องปรารถนากับน้องธิดาลาวโอ้ยล้างถ้วย
สวัสดีค่ะ
อุ้ยทายอีหลานั่งล้างถ้วยไหม
เอ้
บ่ออกดอก
ย
รัดรัดให้แห้งเลยแห้งมันตดออก
ยาหายใจบ่ออก
เจ้าบอกกันขึ้นผู้นั้นก็เป็นพระเอกผู้นี้ก็เป็นนางเอกผู้นี้ก็แต่งหน้าอันนู้ก็บอกไปสมปูน
หืม <laughs> ให้คนอันรูปร่างบางร่างน้อยไปเฮ็ดปูนได้จั่งใดเนาะลูกเนาะ
เออ ผู้นี้ก็ว่าเป็นนางเอกผู้นี้ก็เป็นนางไอผู้นี้ก็เป็นผาแดงอะไรเป็นนั่นเป็นนี่พันนุพันหอนุพันว่าไปสมปูนพันว่า
เออ <laughs>
ตลกเนี่ยเราต้องให้สมปูน
นี่ล่ะเป็นตัวเด่นก็มูตะลูก
อา
จากไปใส่ยาย
พันหอนเฮามันว่าสมปูนเด้อก่ออิฐพันว่า
อือฮึ เออ
ติดต่องานกันไปติดต่อว่าจังซี่นะ
ติดต่อว่าให้มาเป็นอันผาแดงบ่
ล่างโดนแบบนี้
ให้มันเป็นนางไอมาสั่น
ให้เป็นนางไอ โอ้อีหล่า คนหูผู้ดีตัวนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเสียงดีนี่มาล้างถ้วยคืออันธิดาลาวนี่ธิดาลาวเลาล้างถ้วยเห็นบ่เลาเสียงดีนี่เห็นบ่
เอาอย่างมาจุกหัว แล้วผ่ามัดหัวคือดิ่งเลย
อืม
พ่อยังคิดเปีย
ไม่ได้ว่าอย่างจมมน จมมนคือ อมอูอะ
กุหลาบแถลงการ
อมอูอะมุมะมุนมั่งสังขยาและเขาหลอดซอง
<chuckles>
เอาหลอดฟอง
ท่องไหม
เอาหลอดฟอง
ขอโทษค่ะ
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีค่ะทำไม
ครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าลูก โอ้ยทานนางล้างจาน
ห่วยท่านางล้างจานธิดาลาวบ่ธรรมดาเดะ
ตั้งแต่ขาก็มีผู้ยกให้ ธิดาลาว
ยกไปคาเดียวละคาไหนมันเปียก
เอาน้องป่ายไม่ได้แต่งหน้ากับเขาเหรอ
โอ้เป็นคนสมัย
เป็นสาวบ้านป่านี่
โอ้เป็นสาวบ้านป่า
แค่เราเป็นสาวบ้าน
สาวบ้านป่า บ่ได้ย้อน
เรื่องไปดิ
บ่ได้ย้อนอดีตต้องผู้ใด
คนที่แม่บนเอามาให้มัดหัวเลย
อืม
โอ้เฮ็ดแบบแนวเนาะ
ดาวมาแห้ง ตัวนี้เลยมัดหัวไม่มัดยา
เบิ่ง คลิปได้บน
อือหือ
น้ำยายบนนี่
ฟังทางนี้ก็เป็นแม่ผู้ใหญ่บ้าน รับบทเป็นแม่ค้าตำบักหุ่งมื้อนี้
ตำหุ้งเบิดปี ตำบักหุ่งอยู่เบิดปี
บอกแล้วว่าอย่าเฮ็ดแซ่บ
เสียเข้มๆดอกบาทนี่จังบ่เด่นคนจังบ่ได้
โอ้อย่าเฮ็ดแซ่บ
นี่ผู้กินน้ำบ่ได้สิมาติดตามจานสองเข่า สองเข่านั่นละน้ำเผ็ดอันนี้เรียกมันไปมาไปเก็บกินน้ำบ่
จ้า
กินน้ำหุ้งบ่
อ่า
เอากินต้นเนาะ
กินอยู่ได้พี่
กิน
อย่าเฮ็ดเข้มเลยเด้อเจ็บเฮงกินจางบ่ได้อยู่เด้ เออ อย่าเฮ็ดเข้มกินจางบ่ได้
ขึ้นเต็มบ่
ค่ะ โอ้เฮ็ดหยังน้อผู้บ่าวเคเฮา
ส่งกาแฟเลย
ส่งกาแฟห่วยมึงบอกไปตาสั่ง
กาแฟเขาก็ไม่เห็นมันต่อกัน
เออ คนหูผู้ดี เออคนหูผู้ดี ขยันขันแข็งเด้อลูกเมียกับบ่มีมีแต่หนี้
เอ้ยลูกเมียบ่มีเมียทุกข์
<laughs> เมียบ่เมียที่ทุก
เมียบ่มีหรอกเมียทุกข์
เฮ็ดเป็นเบิดซุแนวบ่น่ะ
เป็นเบิดซุแนว อีกเรื่องหนึงแฮงเก่ง
ฮะเฮ็ดอิหยังเก่ง
เว้ยอย่าให้เว้า
ๆอิหยังอ่ะ
หูกันอยู่
อิหยัง
ได้เนาะ
<laughs> เออ อันเฮาทายกันไว้มื้อนั้นบ่ทันได้เฉลยอยู่เด้ออีหยังเกาะวื้อขึ้นไกลๆกินเซินไกลๆบินไกล
ยายถึงจะได้หน่อยก็ยังหูเบิดแล้ว
ๆอีหยัง
เซลไก่กินไก่
เออแซวไก่กินไก่อันเฮาทายกันมื้อนั้น
เออ
เขาเจ้าถามมาอยู่อีหยังว่าซั่น
นี่
แซวไก่กินไก่
แต่เฮ็ดให้เบิ่งอยู่นี่ดิ
แซวไก่กินไก่
โอ้ยมันอยู่บ่ไก่เด้มันอยู่ไกลๆนี่เด้
แซวไก่กินไก่
แม่น
สัตว์ปีกสัตว์ปีกกันบ่
บ่ล่ะก็บ่แม่นสัตว์ปีกล่ะ
แซวไก่กินไก่
คนนี่ล่ะหาอยู่หา
ธิดาลาวอะไร แซวไก่กินไก่คืออีหยังตอบบอก
บ่ไก่บ่ไก่พร้อมนี่
เสียบจก <laughs> เอาจังได๋จังว่าแซวไก่กินไก่เกาะ
เบิ่งดีๆเด้อ
อ๋อ
โคตรมันเจือดมันมากินอยู่นี่
โอ้ยเขาจะหูเบิด้
โอ ยเนาะเออ
มาโจก
แซวไก่กินไก่คือบักโจกว่าซั่น
ก้นดิน
ว่ากัน เลยบ่ได้ได้ติมื้อนี้
เอาบ่ทันได้เฉลยได้เฮ็ดแนวอื่นก่อนก็เลยมา
ใส่อีแห้งอีกา
บัดเขาเจ้าก็เลยอันคอมเมนต์มาว่าอั่นถ้าฟังอยู่เด้อคำตอบว่าซั่นแซวไก่กินไก่แม่นหยังพะนะ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวสิมาเอาคำตอบให้ดอกซั่นดอกบักโจกว่าติ
เจ้าเบิ่งด้วยอัน
แซวไก่
โคตรมันเสือมันมากินอยู่นี้
อ๋อ แซวไก่กินไก่ อืม คนเร็วๆผู้พ่อว่างก่อนมันหนา <laughs> ผู้สาวน้ำใจก็ได้ แซวไก่กินไก่
มันน้องเจี๊ยบคนหรอกมีผู้หนึ่งทายให้ยังสิได้คอนเทนต์
โอ้ย อีหลีติ
ขายดี
อีหลีเนี่ย
เอามาถ่ายพี่ลองคนเบิ่งกันน่ะ
เอาไม่เหลียวเด้อ
เออหัว
เอา
ค่อยๆคนค่อยๆคน
อีหลีติ
โอ้ยคลิปนี้มันต้องประมาณ20นาทีพุ่นเนี่ยมันยังสิดีจะเชื่อผมหรอกประมาณ20นาทีเองนี่พอดี
ฮะ
อย่าเห็นแห้งนะมันสิฟง
อุ้ยว่า
คนกำลังเบิ่งหลายๆเออจังซั่นล่ะใหญ่ดีดีดี
เป็นคอนเทนต์ให้เนาะ
ของอีสานคือกันตัวนี้
ดีคักแท้
เงยหน้าเงยหน้า โอ้อีดีอ่ะ
โอ้
เฮ็ดจังได๋บัดนี้พ่อ
อย่าคนแห้งนะสิฟงได้อย่าขวาง
ฮะกลับ
กลับเพื่อน
มาดีนั่งพี่
โอ้
ว่าเพื่อน
โอ
บ่ได้ทั้งคนเดียวบัด
มันเมื่อยอยู่เด้พ่อ
้
ว้าย
ว้ายสมปูนบ่ได้ว่าบ่เมื่อย เห็นท้องอยู่เลย
บ่เมื่อยดอก
เกียบคอย สามคนมาทางเดียวก็ได้
คนอยู่นี่ประมาณ20 นาที
คนมาเรื่อยๆก็ได้
มันก็ใส่ได้สู
ค่อยๆคนนี่ก่อน
เออขวดลงมาขวดลงไปเอ้ยขวดลงไปนั่นละนั่นละ
เฮ็ดแห้งนะสิฟงใส่หน้า
โอ้ดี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 เอ้ยดีดี ดีครับ
ท้องกินแล้ว
ว้ายหมดลูกออกแล้วสมปูน คนน้อยโพด
ว้าย
ว่าบ่ทันพอนาทีอยู่เดี๋ยวนี้
เอาน้ำใส่อีก
พ่อเอาน้ำใส่พ่อ
น้ำ
โอ้
คันบ่ว่ากับสิผสมเนาะ
เมื่อยอยู่ดิ
เฮ้ยบ่เมียดอก
เมื่อยอยู่
เมียหยังผมยังบ่เมียอยู่
เอาเจ้าของกับผู้ใหญ่เนาะสัว
ถอยก่อน
บ่พอปูนมันสมยากตัว
ถอยก่อน
ฮะใส่ปูนอีกสิพ่อ
ถอยก่อน
งานมันบ่พอปูนมันสมยาก
โอ้
มันสมยาก
ย
โอ้ยฝากพี่น้องมาเบิ่งเราในเด้อครับนี่เขามากดไลค์กดแชร์ช่วยกันเด้อหายากเด้อครับ
หมอลำมาสมปูน
เราอยากได้ยอดไลค์แล้วเราคนปูนดิ
หมอลำ หมอลำสมปูนพี่น้องเอ้ย
10 เหรียญบ่ได้คลิปนี่
คลิปนี้บ่โอ้ยบ่ต่ำกว่า10เหรียญตา
เอาสู่บ่ติดเดี๋ยว พอเอาน้ำมาใส่เปิด ถอดเสียก็ได้มาเด้อ
โอ้ถึงกับถอดเสื้อใส่ได้บาดเนี่ย
อ่อน
อย่าถอดส่งดิใหญ่เด้อ
ของจริงของจริงเลยนี่ของ
อย่าถอดส่งเฮ็ดได้มันบ่มีคนเบิ่งเด้
ว่ามันสิหลายก็เขา ว่ามันปูนตรงใส่ของเสร็จน่ะ เก่งไหมป่านนี้ไหม
เฮ้
เป็นจุดไหมแม่น
โอ้โหเป็นยังซ่ามัน
เจ้าเขาใหญ่เจ้าเขา
เตรียมบอลเปิ้นหลอดใส่ บอลเปิ้นหลอดใส่
คิดว่าหาอยู่
เออ
พาพี่น้องเขาอวยขึ้นทางสิ่งทางยาวเบิ่งกันน่ะใหญ่
อยากได้
เอ็ดเร็วๆกว่านั้นเบิ่งกันน่ะ
โอ้ยมันจะคอยแล้ว
หมอลำเนาะ
อยากได้ยอดไล่หลาย
หมอลำมาคนปูนเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ็บอะได้ทุกรูปแบบ
ตัวนี้โอ้ย
เมื่อกี้เนี่ยว่าสิโทรหาว่าสิเอิ้นมาฝากเขาว่าสิได้คอนเทนต์
โอ้ยอย่ามาฟาดเขาอีกตัว
ไหนเด้ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยดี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 
ไม่ใช่ของปลอมเลยแหละ
ดีเอ้ยดีดี
เอาเฮ็ดดีๆได้ดิเฮ็ดดีๆได้ดิ
เราบ่ได้เฮ็ดเล่นเด้นี่เราเอาเราสิเฮ็ดจนแล้วพุ่นเด้นี่
น้ำมาพ่อน้ำมาพ่อ
เจ็บเจ็บเจ็บเที่ยงบ่มีผู้ใดเหยียบให้เด้อ
บ่ไปถ่ายงานนำหมู่พร้อมมื้อนี้แล้วว่าเราสิเฮ็ดอยู่นี่ผู้เดียวเลยแล้วว่า
โอ้
โอ้ยเจ้านี่ใครดีไอ้
บอก
ก็น่ะ
เอา
ลืมข้าวลืมข้าวขอโทษขอโทษบอกแต่คนไทยอย่าของคนไทย
โอ้ย
ลืมข้าว
มาถ่ายมาสักคนอยู่ที
ลืมข้าวลูกสามลูกสาม
โอ้ยมาถ่ายให้เบิดเด้อ เนี่ยเดี๋ยวพร้อมกันนี่
ครับ
ครับที่บอกแล้ว
ตาวังมีผู้ช่วยแล้ว
ครับที่บอกแล้ว10 ปีมันนี้สร้างจนมาหา10 กว่าปีเขาก็เห็นคนที่เจอผสมปูน
10 ปีลำ20 ปีลำตัวนี้
ตะกี้ก็เป็นโฟร์แมนคุมงานครับแต่ว่าบ่เคยมี กรรมกรผู้ช่วยจังซี่มาผสมปูน
เจ้าเขาเย้ยเจ้าเขา
โตกระใส่เย่ว่าเก่งใจคนตาเย่นุสัว เก่งใจคนตาข่อยแน่เห็นว่าก็ได้
นั่งเอกผสมปูน เดี๋ยวลูกตาเพิ่งได้2 นาทีเอง
พ่อมัน
ต้องเอาให้มันหอดก้น
มันผืดไปหนาเนาะพ่อเนาะ
ต้องให้มันหอดก้นมันต้องสมไง
อืมโอ้โห
ก้นกลัว
พอแล้วมั้ง
มันผืดไปหนาเลยนี่
สู้เขาใหญ่ฮอดแต่ได้วัง8 นาทีนี่ละเอาอีก2 นาทีเอ้ย สู้เขา
มันผืดไปหนาเนาะพ่อเนาะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
คือถือใจข่อยแต่นอมื้อนี้เนาะ เป็นมื้อที่ข่อยถ่ายคลิปมีความสุขที่สุดเลยมื้อนี้
เขาก็เห็นตัวนี้แหละ
โอ้โธ่
อีกว่าอีกว่าพ่อน้ำอีกว่า ฮะพ่อเราบอก
มันสิหลายโพดเด้นั่งซั่นละแขนๆนั่งซั่นละเจ้าเขาเอ้ยเจ้าเขา
แดงว่าไม่แดงเขาเจ้าขึ้นหลอดใส่พี่คักแท้
เจ้าเขา
เราใส่กางเกงออกให้งานมาผู้ใดพอแดงไหม ต้องใส่แดง แกงตา
โอ้โห ส่งมาแต่ทางสวีเดนไหมคือโพดเลย
เดี๋ยว10 เหรียญมาด้วย
นั่นแล้วมือหนึ่งสวีเดนนั่น อีกมือหนึ่งดึงนางลั่นนะ ปาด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 
ผู้นี้คน สูงกับต้องคู่เลยค่ะ
เอา
แดงแดง
เอาเจ้าเขาใหญ่เจ้าเขา ย่ำเจ้าเมื่อยเจ้าคือเห็นจอนเจ้าผ่านผู้กระเทยนะฮานเต้นนะนายใหญ่ ก้อนเงาเขาเงาเขานั่น
บ่ทันแล้วอีก
วิไลวันแสงเพชร
เบิดไปบ่สุคนไป
บ่ อันนี้วิไลวันแสงเพชร
สวัสดีค่ะ
สาวข่อยโสดเด้อ
ผู้ใดบ่สนบ่ให้ขี่น้ำ
มื้อนี้หมอลำวิไลวันแสงเพชรขึ้นลำคูครับตาหวังครับมื้อนี้
แม่นก็เสียเห็นบ่คนน่ะ
หมอลำขึ้นลำคูเนาะ
เย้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 เอาเจี๊ยบเอาเจี๊ยบเอาเจี๊ยบ เอาเจี๊ยบ
เจ้าเขาเย้เจ้าเขา
เจ้าเขาเจ้าเขาเจี๊ยบไปเจี๊ยบเจี๊ยบไป เจี๊ยบไปเจี๊ยบเจี๊ยบไป หมอลำเพชรไปทางไหนเนาะ
พี่เพชรผมบอกมาอีกนะ
เศรษฐีเพชรไปทางไหนคือบ่ออกมาแน่เนาะเศรษฐีเพชรน่ะ
ค่ะสู้ๆนะคะไม่เจ็บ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 
กำลังใจแม่เจี๊ยบเจี๊ยบนะลูก
สู้ๆนะคะไม่เจ็บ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 
โอ้ได้แล้วตัวนี้ป๊าดคันบ่ได้เจ้าก็บ่แล้วได้เอี้ยนี่
ตาวางมากับปรารถนาขันมามาค้นปูนซอยที่
ปาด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 
มาไทยแม่ ตาวางได้ปะตา ไปไหนบ่ให้มาสมใจจกกันเลยมาใหญ่แถวบ้านนะ
เป็นเสียงจกเด้อ
คุณยายรุ่นว่าผู้ใดบ่เฮ็ดบ่คนปูนน้ำบ่ให้ เข้าห้องน้ำนำ
ตา
ธิดาลาวฝ้าวมาคนเลยบัดนี้
เปล่ามาเลย แม่ธิดายันบ่ได้เข้าห้องน้ำน้ำ
ฮะ โอ้ย
ไม่ได้ของน้ำโดดจ้อยลงมาโลด
ป่าโดดย่อยได้ว่าธิดาเล่า
โอ้ยนักพอแล้ว
ฮะ
เฮ้ย
ก็นักแล้วลูกหล่ะนี่ล่ะ
ให้เขาเครื่องเดียวเท่านั้น อ่ะบ่ให้ล่างก้น
เข้าเครื่องเดียว
แปลว่าสีแดงเหรอ ขับล่างก้น
เขาบ่ได้ล้างก้นพัน
เออให้แน่บัดทีนี้
ระวังที่โหดกันธิดา
เขาแล้วก็ว้าว่าบ่มีคนเบิ่งกันคุณแล้วแลนลูกสาง
เฮ้ย อีต้นโอปิงละสิบักกันนั่นเด้บัก
นี่แหละค่ะมี FC เพิ่นสงสัยว่า บ่าวเคกับบ่าวแดงเพิ่นขุดหลุมหยัง นี่เด้อค่ะเด้อคำตอบมื้อนี้เฉลยแล้ว
ของปลดทุกข์
พี่ผู้เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำให้ลูกสาวเพิ่นเพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นย้านผีหลอก บ่ให้ไปไกล นี่แหละค่ะ พูดน่ะ อันนั้นพระเอกเขาได้นั่นบ่าวแดงได้นั่น
โอเคโอเค
บ่าวแดงพระเอกเฮา
สาวก่อสร้างนั่นล่ะนี่เราจะไม่ก่อสร้างได้กับไปผสมปูนทั้งสี่
ใส่ตรงไหนฮะ
คลิปนี้จบไปแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ เวลาวันสิไป ขนปูนซอยเพิ่นก่อน บ๊ายบายค่ะ